เนี่ยนะ อันนี้ขยับไม่ได้ครับ แล้วก็ใส่ของใหม่เข้าไปนะครับ แกะออกมาดูนะครับก็ตรงรุ่นนะ เห็นไหม ความยาวเท่ากันนะครับ เป็นลูกหมากตองห้านะครับ เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมนะอันนี้ล็อกกิฟเรียบร้อยนะครับ ส่วนตรงนี้เราจะไปตั้งศูนย์ใหม่นะครับเหมือนได้รถใหม่ออกมาจากศูนย์เลยนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับวิธีการเปลี่ยนลูกหมากคันชักนอกในนะครับผม ครับสวัสดีครับผม เดี๋ยววันนี้จะมา เปลี่ยนลูกหมาก แหลกนอกในนะครับ ของ MAZDA สอง นะครับผม ถอดน็อตเบอร์สิบเจ็ดออกมานะครับ กับกิ๊บล็อกนะ ใช้ค้อนตีออกมาเลยนะครับท่านผู้ชม ออกแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็หมุนออกมาเลยนะครับ อันนี้เสียนะครับลูกหมาก ลูกหมากปลายแหลกนะ ถอดกิฟนะครับ กิฟล็อกกันฝุ่นแหลกนะ นี่นะครับ กันฝุ่นแหลก ถอดลูกหมากแหลกนะเดี๋ยวนี้ พอขันแน่นแล้วก็ขันลูกหมากแหลกออกนะ ออกแล้วนะครับผม อันนี้เป็น ที่ขันลูกหมาก แหลกหรือว่าที่ขันไม้ตีกลองนะครับ
ใช่เปล่าเนี่ยเทียบดูดิเดี๋ยวมอเตอร์ไซค์ไม่อยู่
ใช่ป่ะฮะ
เดี๋ยวมันก่อนมาเทียบก่อนแล้วเดี๋ยวให้เข้าไป
ฮะ
ตอนนี้มีคนวิ่งอยู่ โอ้ใช่เลยครับ
ใช่ป่ะ
ตายเลย มีซ้ายมีขวาด้วยดูดิลองดูเป๊ะเลย เป๊ะครับเป๊ะครับขอขยับมาถูกแล้วบอกว่าคุณสกายนะ โอเคใช่
ออกแล้วนะครับท่านผู้ชม อันนี้เนี่ย พอยัง นี่นะครับตรงนะครับทุกอย่างตรงกันนะครับวัดความยาว แล้วก็วัดเกลียวน็อต
รวมไหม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 
หลวมอยู่
อ๋อนี่กำลังอัดเสียงลืมไปโทษทีโทษที
ใช่
วันหลังอ่ะวันหลังที่จะลงคลิปบอกเงี้ยเงี้ยไปไกลๆเลย
ฮะ เอาไปไหน เฮียจะไปไหนแล้วโอ้โห
วันนี้ผมเป็นไทยครับ
เขาอาจจะบีมาเต็มเลยเนี่ยวะ
ลูกพี่ใหญ่ไม่อยู่ครับ
นี่ครับนี่นะครับ
โดนครับ
ตรงนะครับผม ความยาวนะครับ ความยาวก็ตรงนะครับเท่ากันนะครับ
ขยับด้วยวะเนี่ยมันหลวมแล้วเนี่ย
เกลียวเท่ากันนะเกลียว
อันนี้มันหลวมแล้วเนี่ย
อันนี้แน่นเลยนะขยับไม่ได้นะครับฝั่งนี้หลวม เนี่ยนะ อันนี้ขยับไม่ได้ครับ แล้วก็ใส่ของใหม่เข้าไปนะครับ นี่นะเครื่องมือพิเศษนะ นะครับ ก็ ขันตัวนี้ให้มันแน่นเลยนะ ปึ๊บพอขันแน่นแล้วก็มาวางไว้เนี่ย ล็อก เหมือนเพิ่งทำกันฝุ่นเผาฝั่งซ้ายมาป่ะเปลี่ยนลูกปืนหรือว่าทำอะไรข้างซ้าย
อ๋อเปลี่ยนใช่
เห็นรอยทำใหม่ๆ
ไอตัวแหลกก็ แหลกแหลกก็ไม่รวมใช่ไหม
ยังครับยังแน่นอยู่เลยครับ อันนี้เป็นลูกหมากคันชักนอกนะครับ ตรงนะครับ ตรงรุ่นนะ เป็นลูกหมากตองห้านะครับ เทียบอย่างเงี้ยนะครับ พอเราเทียบตรงแล้วเราก็แกะออกมานะ ถ้าแกะแล้ว เอาไปคืนยากนะ ถ้ามันไม่ตรง แกะออกมาดูนะครับ ก็ตรงรุ่นนะ เห็นไหม ความยาวเท่ากันนะครับ เป็นลูกหมากตองห้านะครับ
ดีเนาะดูเมื่อกี้มาเหมือนแบบรีบๆพอเราทำให้เหมือนแกไม่รีบเลยนะ
ฮะ ใช่
เดินชิวๆดูดิไปนู่นไปนี่เดินดูนั่นดูนี่ แกชิวเลยนะ แกแกมาดูป่ะโยกแกดูป่ะ
เข้ามาแล้ว โยกแล้วเขา
ให้แกดูป่ะหลวมไปเนาะ
อืม เขาสบายใจแล้วไง
สบายใจแล้วเนาะโอ้โห
เขาเหมือน
เราก็บอกว่าเป็นห่วงนะเป็นอันตราย
ใช่
หลวมทั้งสองข้างเลยถ้าหลวมข้างเดียวผมก็ยังจะปล่อยอยู่
ฮะ
ตอนแรกแกบอกว่าแกจะอะไรนะ จะไปก่อนจะรีบโอ้โหรีบ เปลี่ยนไปเถอะ ลูกน้องผมจะได้มีค่าคอม
ใช่
เนี่ยบวกเยอะนะเนี่ยบวกเกินเกินครึ่งครึ่งเลย ผมคิดค่าแรงอ่ะเอาเนี่ยใจดีไหมล่ะโอ้โห
ครึ่ง
ที่ไหนได้กูบวกไว้หมดแล้ว
ใช่ <laughs> มันเปลี่ยนแล้วไม่ได้กำไรใครจะเปลี่ยน <laughs> ใช่ไหม เรา
เดี๋ยวมันก็มีกำไรนิดหน่อย
ใช่ดิ
ไม่เยอะหรอกแต่ผมไม่คิดค่าแรงนะปกติค่าแรงก็ห้าร้อยแล้วพี่หรอก เออแล้วผมก็ save save ให้เห็นว่าลูกค้ามาเปลี่ยนยางแล้ว ก็รวมไว้ในนั้นแหละเราก็บอกว่าเออเราผมก็รวมไปหมดในในอะไรนั่นแหละ พี่จะได้สบายใจ เมียบอกเอ้ามันไม่ดีก็เปลี่ยนไปเลยพี่ไม่ต้องรอแล้ว
อืม
วันนั้นไปที่ไอ้ร้านลาดพร้าวมันก็บอกแล้วไงว่าว่า ข้างล่างมันข้างหมามันไม่ดีนะเว้ย
เป๊ะๆเลยผมจัดให้เป๊ะๆเลย
แน่นๆด้วยนะเว้ย
เหมือนศูนย์เลย
เอาจริงๆนะเว้ยเอาแบบที่คุยนะเว้ย
เหมือนออกมาจากศูนย์เลย
ศูนย์ไปเลยใช่ไหม
เหมือนออกมาจากศูนย์เลยไง
เอาแบบศูนย์หายไปเลย
<laughs>
ฉันบอกเธอแล้วแก้วตา
เนี่ย อ่ารู้แล้ว
หัวใจเลยปรารถนา
เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมนะ อันนี้ล็อกกิฟเรียบร้อยนะครับ ส่วนตรงนี้เราจะไปตั้งศูนย์ใหม่นะครับ เหมือนได้รถใหม่ออกมาจากศูนย์เลยนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีการเปลี่ยนลูกหมากคันชักนอกในนะครับผม
ได้ข่าวมึงดังไปถึงฝั่งนู้นเลย
โอเคนะครับ สวัสดีครับผม